สวัสดีครับ รถเราพอใช้นานๆกุญแจรีโมทก็จะหมดแบตเตอรี่หรือหมดถ่านนะครับปลดล็อกยากปลดล็อกลำบากหรือกด ล็อกรถลำบาก เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนนี่เป็นกุญแจของ ฟอร์ด นะครับ ฟอร์ด สี่ประตู เรนเจอร์ ใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วกดล็อกลำบากนะครับกดล็อกยาก บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ สันนิษฐานว่าแบตหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแบตแบบง่ายๆแบบไม่ต้องไป หาช่างเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เร่งกุญแจออกมาก่อนนะครับ สังเกตเห็นรูตรงนี้ไหมครับ รูตรง ตรงดำๆตรงอยู่ข้างในนี่ฮะมันจะมีร่อง ใช้ปลายมีดหรือว่าไขควงวัดไฟก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะพอดีกัน งัดเลยครับ แย่เข้าไปแล้วออกแรงงัดเลยครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมฮะ นี่มันเริ่มอ้าแล้วครับ เราก็ งัดไล่ๆไปเลยนะครับ ออกแล้วครับออกง่ายๆ นี่นะครับแบตเตอรี่มันก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น Panasonic ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง สามโวลต์ เราก็ใช้มือแงะออกหรือว่าปลายไขควงก็ได้นะครับ นี่นะครับเราแงะออกมาแล้วผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับแต่ว่าผมจะไปซื้อถอดอันนี้ไปซื้อที่เซเว่น ตามเซเว่นผมจะไปซื้อตามรุ่นมาเลยนะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าจะใช้รุ่นอื่นหรือโวลต์อื่นได้ไหม แต่เราจะไปเลือกตามโวลต์นะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับซื้อที่เซเว่นมามันอยู่ราคาห้าสิบเอ็ดบาทเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนดูนะครับแล้วไปลองใช้ดูว่ามันสาเหตุมาจากแบตหรือเปล่าเปลี่ยนแบตแบบเปลี่ยนถ่านแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปหาช่างลองดูเลยนะครับแกะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ ใส่ก็ใส่ไม่ยากครับเพียงแค่เราก็ คือเอาตัวหนังสือมันขึ้นบนแล้วก็แหย่เข้าด้านล่าง แล้วก็กดลง ใส่ยังไงก็ได้ให้ตัวหนังสือมันอยู่ ด้านบนนะครับ แล้วเราก็ปิดล็อก ตามปกติ ปิดล็อกก็แหย่จากตูดก่อนนะครับ แล้วก็กด ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลองกดล็อกกดเปิดรถยนต์ดูนะครับ เดี๋ยวเรามา ปลดล็อกกันดูนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบไม่ต้องง้อช่างเปลี่ยนเองซื้อแค่แบตราคาห้าสิบกว่าบาท มีขายตามเซเว่นขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ